ปีศาจอาฆาต บุกถล่มสางแค้น ในช่วงบ่ายแก่ๆ แสงไฟจากกองฟอนที่ตั้งอยู่กลางลานวัด พวยพุ่งแดงฉาน จนชาวบ้านที่มาช่วยกันเผาศพนางคำปลิว แม่ม่ายสามีหายสาบสูญไปเมื่อ2 ปีก่อน ที่เสียชีวิตลงยังเป็นปริศนาในบ้านหลังน้อย ต้องถอยห่างเพราะความร้อนจากเปลวเพลิงที่สัปเหร่อแจ้งสาดน้ำมันเข้าใส่กองไม้ที่วางสลับซับซ้อนรองอยู่ใต้โลงศพเพื่อหวังเร่งไฟให้โหมกระพือเผาร่างนางคำปลิวให้มอดไหม้ก่อนตะวันตกดิน น่าสงสารนางคำปลิวเนอะ ผัวก็หนีหายไปทางไหนไม่รู้ ทรัพย์สินรวมถึงนาไร่ ที่เคยมั่งมีมากมาย ก็ค่อยๆร่อยหรอ แล้วยังต้องมาตายในสภาพเหมือนถูกทำร้ายจนสะบักสะบอมช้ำน่วมไปทั้งตัวอีก ทิดศิลป์เอ่ยขึ้นขณะยืนมองเปลวเพลิงที่กำลังลุกเผาไหม้ ร่างของนางคำปลิว นั่นนะสิ ใครกันนะใจร้าย ทำกับผู้หญิงตัวคนเดียวได้ แต่ข้าได้ข่าวมาว่าที่นาที่ไร่ของนางคำปลิวน่ะ มันตกเป็นของกำนันจวบไปแล้วไม่ใช่เหรอ เห็นชาวบ้านล่ำลือเล่าขานกันว่า กำนันจวบอยากได้ที่ดินแปลงนั้น เลยส่งลูกน้องที่เป็นนักเลงหัวไม้ ไปข่มขู่ขอซื้อที่จากทิดยุทธผัวของนางคำปลิว ในราคาถูก แต่ทิดยุทธไม่ยอมขายให้ แล้วหลังจากนั้นไม่กี่วัน ทิดยุทธก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย และด้วยความกลัว นางคำปลิวจึงจำเป็นต้องขายให้ โดยขอแบ่งที่แปลงเล็กๆเอาไว้ปลูกบ้านเพื่ออยู่อาศัยเท่านั้น ทิดเม้งที่ยืนอยู่ข้างๆทิดศิลป์พูดเสียงเบา เอ็งก็อย่าเที่ยวพูดไป เดี๋ยวเคราะห์หามยามร้าย เกิดมีใครไม่ได้ยิน แล้วเอาไปบอกกำนันเราจะซวย เอ็งก็รู้ กำนันจวบน่ะเขามีอิทธิพล ใครๆก็เกรงกลัว ไป เรากลับบ้านกันดีกว่า อยู่ไปก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว ปล่อยให้สัปเหร่อแจ้งทำไปแล้วกัน ทิดศิลป์หันมาเอ่ยชักชวนทิดเม้ง เพราะเห็นว่าชาวบ้านหลายคนเริ่มทยอยเดินออกจากวัดกันแล้ว ส่วนสัปเหร่อแจ้งก็ขมักเขม้นเติมท่อนฟืนเข้าไปอีก เพราะกลัวไฟจะดับก่อนที่ร่างของนางคำปลิวจะมอดไหม้กลายเป็นเถ้าผง และเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปอย่างช้าๆ จนตอนนี้แสงสุดท้ายของวันได้มืดดับลงไปแล้ว เหลือไว้แต่เพียงความสลัวที่ได้แสงจากถ่านแดงโร่ สัปเหร่อแจ้งวางเหล้าขาวที่ซื้อมาจากร้านค้าข้างวัดลงกับพื้นทราย แล้วเดินถือไม้ท่อนยาว เข้าไปหากองฟอน เพื่อเขี่ยเถ้าถ่าน และสำรวจตรวจดูว่าร่างของนางคำปลิวไหม้หมดหรือยัง แต่ทันใดนั้น หมาวัดเจ้ากรรมก็พากันออกมาส่งเสียงเห่าหอนอย่างโหยหวน ทำเอาสัปเหร่อแจ้งที่กำลังคุ้ยเขี่ยถ่านเพลินๆถึงกับสะดุ้งโหยง หัวใจกระตุกวูบ เขาเงยหน้าขึ้นมาจากกองถ่านที่ใกล้จะมอดดับ แล้วหันไปตะโกนไล่หมาด้วยความโมโห ที่มันทำให้เขาต้องตกใจ ไป มึงมาเห่าหอนหาหอกอะไรวะ เดี๋ยวเธอมึง กูจะไล่เตะเรียงตัวเลยไอ้หมาพวกนี้นี่ และเมื่อไล่เหล่าสุนัขจนมันวิ่งหนีหางจุกตูดลับหายกลืนเข้าไปในความมืดแล้ว สัปเหร่อแจ้ง จึงหันกลับมาคุ้ยเขี่ยกลบถ่าน เพื่อเร่งให้มันมอดดับเร็วขึ้น เพราะตอนนี้กระดูกของนางคำปลิว ถูกเผาจนเหลือชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้ว รอก็แต่ให้คลายความร้อน แล้วมาเก็บกระดูกใส่โกศในวันรุ่งขึ้น แต่ทว่า ในขณะที่สัปเหร่อแจ้ง กำลังสาละวนกับกองเถ้าถ่านอยู่นั้น พลันหางตาของเขา ก็เห็นเหมือนมีเงาดำเดินผ่านวูบไป แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นมามอง ก็มีแต่ความว่างเปล่ากับต้นหญ้าที่สูงเกือบเอว ปลิวไสวอยู่ห่างๆ นึกว่าเจอดีเข้าซะแล้ว ที่แท้ก็ต้นหญ้านี่เอง สัปเหร่อแจ้งพึมพำเบาๆ ซึ่งอันที่จริงตั้งแต่เขารับช่วงทำอาชีพสัปเหร่อ ต่อจากพ่อมาก็หลายปีโข ไม่เคยมีวิญญาณมาปรากฏร่างให้เห็นแม้แต่ครั้งเดียว ดังนั้นไอ้เรื่องกลัวผีจึงไม่มีอยู่ในความคิดของสัปเหร่อหนุ่มแม้แต่น้อย และหลังจากการเสียชีวิตของนางคำปลิว ผ่านไปได้แค่3 วัน กำนันจวบ ก็ใช้ให้ไอ้ผง ลูกน้องคนสนิท พาคนงานในไร่ มาเผาทำลายบ้านหลังน้อยของนางคำปลิว พร้อมกับปรับพื้นดินและโค่นต้นไม้รอบๆบริเวณจนราบเป็นหน้ากลอง ซึ่งจริงๆแล้วชาวบ้านทุกคนต่างมีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกัน ว่าการหายตัวไปของทิดยุทธและการตายของนางคำปลิวมันเป็นฝีมือของกำนันจวบอย่างแน่นอน แต่ด้วยรักตัวกลัวเดือดร้อน จึงไม่มีใครกล้าเอ่ยปากแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ และด้วยเหตุนี้ มันยิ่งทำให้กลุ่มก๊วนกำนันจวบเหิมเกริมไม่เกรงกลัวหน้าอินหน้าพรหม แต่ทว่า ดูเหมือนตอนนี้เวรกรรมและแรงอาฆาตกำลังตามล่าพวกมัน ด้วยความโกรธแค้น เมื่อไอ้ผงลูกน้องกำนันจวบที่มีนิสัยอันธพาลถูกพบกลายเป็นศพ ในสภาพลิ้นจุกปาก ดวงตาทั้งสองข้างเหลือกถลน ลำคอเขียวช้ำหักพับเหมือนถูกมือที่แข็งแกร่ง บีบเค้นจนกระดูกแตกหักแหลกเละ นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย มีใครบอกกูได้บ้างไหม หรือว่าพวกมึงกินเหล้าเมาแล้วทะเลาะฆ่าฟันกันเอง กำนันหันไปตะคอกถามลูกน้องคนสนิท 4-5 คน ที่ยืนมองดูร่างไอ้ผงหน้าตาตื่น ฉันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง ฉันจำได้ว่าเมื่อคืนฉันไอ้ดอนไอ้เหลือไอ้เกลิกแล้วก็ไอ้ผงนั่งรวมกลุ่มกินเหล้ากันเหมือนอย่างทุกวัน พอกินได้สักพักไอ้ผงก็เดินออกไปฉี่ส่วนพวกฉันน่ะต่างคนต่างก็เมาจนได้ที่ เลยเผลอหลับไป ตื่นขึ้นมาอีกทีก็เช้าแล้ว ฉันลุกออกมากะว่าจะไปหาที่ฉี่แต่ก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นไอ้ผงนอนตายกลายเป็นศพอย่างที่กำนันเห็นนี่แหละจ้ะ ไอ้เปียกเอ่ยตอบลูกพี่เสียงสั่น กำนันจวบ กัดกราม ก้มหน้าครุ่นคิดอย่างหนัก แต่แกก็ไม่สามารถคาดเดาได้ ว่าใครบังอาจเข้ามาฆาตกรรมลูกน้องของแก ถึงในเขตบ้าน เพราะอย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าคนทั้งหมู่บ้าน ต่างเกรงกลัวอิทธิพลมืดของแก จนไม่มีใครกล้าปีนเกลียว ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีใครในหมู่บ้าน กล้าเข้ามาล้วงคองูเห่าแน่ๆและด้วยเพราะกำนันจวบ เคยสั่งให้ลูกน้องเหลือขอที่แม้แต่คนในครอบครัวของพวกมันยังไม่เอาตามไล่ล่าดับคู่อริอยู่หลายครั้ง ดังนั้นกำนันจวบจึงสั่งให้ไอ้เปียกไอ้ดอนไอ้เหลือแล้วก็ไอ้เกลิก ช่วยกันเอาร่างไอ้ผงไปฝังไว้ในไร่ของแกอย่างลับๆเพื่อหลบหลีกไม่ให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองได้รับรู้ แต่ทว่า ดูเหมือนฆาตกรมืดยังไม่หยุดจองเวรเพราะในวันถัดมาไอ้เกริกก็ถูกพบกลายเป็นศพในสภาพเดียวกับไอ้ผงไม่มีผิดเพี้ยน และในวันต่อมา ก็เป็นไอ้เหลือ ที่นอนตายขี้เล็ดเยี่ยวราดอยู่ใต้ถุนบ้าน เหมือนมันพยายามหนีอะไรสักอย่างแต่ทว่ามันก็ไม่สามารถรักษาชีวิตชั่วช้าไว้ได้ กำนัน ฉันว่ามันไม่ดีแล้วนะ เหมือนมันกำลังไล่ล่าตามเก็บพวกเราทีละคนเลย ไอ้เปียกพูดเสียงสั่นอย่างคนขวัญเสีย เพราะตอนนี้เหลือมันกับไอ้ดอนแค่สองคนเท่านั้น ที่อยู่ใกล้ชิดกำนันจวบ ข้าก็คิดว่ามันแปลกๆอยู่เหมือนกัน เพราะรอบๆศพไอ้สามตัวไม่มีรอยเท้า หรือร่องรอยการต่อสู้อยู่เลย งั้นเอางี้ ช่วงนี้เองสองคนก็ระวังตัวให้มากๆหน่อย อย่าเพิ่งกินเหล้าให้เมาไม้ล่ะ เดี๋ยวข้าจะไปปรึกษาหมอแขก หมอผีมือฉมังที่เก่งกล้าหาตัวจับยาก แต่ปัญหาก็คือบ้านแกอยู่ไกลมากโข แล้วทางรถ ที่ใช้สัญจรก็ไม่มี ข้าคงต้องเดิน ซึ่งมันก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่ บางทีอาจข้ามคืนเลยก็ได้ แล้วช่วงที่ข้าไม่อยู่ เองสองคนก็ควรอยู่รวมกันไว้ มีอะไรจะได้ช่วยเหลือกัน ฉันขอไปด้วยไม่ได้เลย กำนัน อยู่ทางนี้มันหวาดหวาดยังไงพี่กล ไอ้เปียกเอ่ยขอตาละห้อย ถ้าเองไปแล้วใครจะคุมคนงานทางนี้เหรอวะ เอาหน้าถ้าพวกเองระวังตัวดีๆ ไม่มีใครมาทำอะไรเองได้แน่ๆปืนผาหน้าไม้ก็มีครบ มีดด้ามยาวด้ามสั้นก็มี เองก็เอาออกมาเตรียมไว้สิวะ กำนันหันมาตอบ ซึ่งไอ้เปียกก็ต้องจำยอมทำตามคำสั่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และหลังจากสั่งไอ้เปียกกับไอ้ดอนให้จัดการนำร่างไอ้เหลือไปฝังไว้ข้างๆร่างสองสหายที่ตายก่อนหน้านี้แล้ว กำนันก็ไม่รอช้า รีบออกเดินทาง มุ่งหน้าไปบ้านหมอแขกทันที โดยไม่ทันได้บอกกล่าวลูกเมียซะด้วยซ้ำ และแล้ว ยามค่ำคืนที่ไอ้เปียกกับไอ้ดอนไม่อยากให้มาถึง ก็คืบคลาน แผ่ปกคลุมเข้ามาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง สองสหายรีบเร่งหาข้าวหาปลากิน แล้วพากันเข้าไปมุดมุ้งนอน ตั้งแต่ตะวันยังไม่ตกดิน โดยไม่ลืมก่อกองไฟกระจัดกระจายไว้ตามพื้นที่รอบๆบ้าน เพื่อหวังให้แสงสว่าง ช่วยให้เห็นไอ้ฆาตกร ก่อนที่มันจะเข้ามาบีบคอปลิดชีพพวกมัน ไอ้ดอน เอ็งว่ามันจะมาคืนนี้ไหมวะ ไอ้เปียกหันไปกระซิบถามเพื่อน ข้าคิดว่ามันมาแน่วะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนนะสิ ถ้าเป็นคนนะข้าไม่กลัวหรอก แต่ถ้าไม่ใช่คนนี่แหละ คิดหนักแน่ ไอ้ลำพังพระที่ห้อยคออยู่ ไม่รู้จะสู้ไหวหรือเปล่าเลย ไอ้ดอนเอ่ยตอบเสียงเบา คนหรือผี ถ้าเราอยู่รวมกันมันน่าจะดีกว่า ยังไงมึงอย่าวิ่งหนีไปคนเดียวนะโว้ย เออน่ะ ไอ้ดอน เอ่ยรับคำ แล้วหลังจากนั้นสองสหาย ก็ปล่อยให้ความเงียบเข้ามาครอบงำ จนในที่สุดก็เผลอหลับไปอย่างไม่รู้ตัว แต่ทันใดนั้น สองหนุ่มอันธพาลก็ต้องสะดุ้งตกใจตื่น เมื่อบ้านหลังเล็กๆที่มุงด้วยไม้ไผ่ขัดแตะแบบหยาบๆ ถูกพายุที่เกิดขึ้นโดยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย โหมกระพือกระแทกเข้าใส่อย่างบ้าคลั่ง จนไม้สั่นไหวลั่นเอียด แต่ยังไม่ทันที่สองสหายจะได้ขยับตัวหนี บ้านทั้งหลังก็พังถล่มลงมา ทับร่างของพวกมันจนจมอยู่ใต้กองไม้ และหลังคาที่มุงด้วยตับจากแห้งกรอบ แต่ความน่าสะพรึง มันไม่ได้หมดแค่นั้น เพราะลมพายุที่เหมือนมีชีวิต พัดกระพือจนไฟจากกองฟืนที่สองสมุนลูกไล่กำนันจวบ จุดก่อไว้ตั้งแต่หัวค่ำปลิวกระจายฟุ้ง พุ่งใส่ซากหักพังของกระท่อม แล้วลุกพลึบโหมไหม้อย่างรุนแรง เศษท่อนไม้ที่ทับอยู่บนแขนขาทำให้สองสหายขยับตัวหนีอย่างยากลำบาก สองหนุ่มพยายามดิ้นรนกระเสือกกระสน หวังเอาชีวิตรอดจากการถูกย่างสด และแล้วความพยายามของพวกมันก็ได้ผล เมื่อมันโผล่ออกมาจากกองเศษซากกระท่อมได้สมใจ แต่ทว่า พวกมันกลับต้องชะงักกึก ขาแข็งขึ้นมาซะเฉยๆเมื่อเห็นเงาดำทึบแสง ยืนทะมึนอยู่บนกองไม้ที่หักพัง ห่างจากพวกมันไม่ถึงเมตร นางคำปลิว ไอ้สองทรชน ถึงกับแหกปากลั่นตัวสั่นเทา เมื่อเห็นถนัดชัดตา ว่าเจ้าของร่างคือนางคำปลิว ที่พวกมันเพิ่งยกโขยงไปทุบตีจนตายเมื่อหลายวันก่อน ตามคำสั่งกำนันจวบ ที่กระหายอยากได้ที่ดินผืนสุดท้ายของนางคำปลิว เออ กูเอง วันนี้เป็นวันสุดท้าย ที่มึงจะได้หายใจไอ้พวกสารเลว เดี๋ยวกูจะส่งวิญญาณมึงสองคน ไปอยู่กับกลุ่มเพื่อนของมึง ที่ไม่มีความเป็นลูกผู้ชาย รุมทำร้ายได้แม้กระทั่งผู้หญิงตัวคนเดียว แล้วก่อนที่มึงจะไม่มีโอกาสใช้มือใช้เท้า ไปทำร้ายใครอีก กูขอบอกพวกมึงเอาบุญ แล้วก็จำใส่กระโหลกหนาๆไว้ด้วย ว่าถ้ามึงจิตใจไม่พร้อมจะเป็นคนดี อย่ามาเกิดเป็นมนุษย์อีก ผีนางคำปลิวพูดจบ ร่างดำทะมึนก็ค่อยๆแตกกระจาย กลายเป็นกลุ่มควันสีขาว ลอยพวยพุ่งสูงขึ้น แล้วสลายหายไปกับความดำมืดของคืนเดือนดับ โดยไม่ต้องรอดูผลงาน ไอ้เปียกที่ได้สติก่อน รีบไปปีนตะเกียกตะกายใช้ลำตัวเพื่อนเป็นบันได เพื่อหนีเอาตัวรอด โดยไม่สนคำสัญญาที่จะไม่ทิ้งกัน แต่ไอ้ดอนก็รู้ทัน มันจึงไม่รอช้า คว้าขาไอ้เปียกที่กำลังเตรียมหนี แล้วดึงกระชากอย่างแรง จนร่างไอ้เปียกตกตุบล่วงหล่นลงมาตรงช่องเดิม ไอ้เปียกหันขวับมามองหน้าไอ้ดอนตาขวาง เหมือนอยากเอาเรื่องเต็มที่ แต่ดูเหมือนโอกาสที่ทั้งคู่จะโต้เถียง หรือแม้แต่จะหาทางหนีคงไม่มีแล้ว เพราะเปลวเพลิง ได้โหมกระพือแล้วลุกลามเข้าเผาไหม้ไอเดนสังคมอย่างรวดเร็ว เสียงร้องด้วยความแสบร้อนและทุกข์ทรมาน ดังโหยหวน แข่งกับเปลวไฟที่ลุกโหมอย่างรุนแรง และไม่นานนัก กองเพลิงก็ค่อยๆสงบลง เหลือไว้แต่เพียงเศษกระดูกของไอ้สองเดนมนุษย์ และเถ้าถ่านฝุ่นผง และในตอนรุ่งสาง กำนันจวบก็เดินนำหน้าหมอแขก หมอผีในวัย60ต้นๆ เข้ามาถึงเขตหมู่บ้าน แต่ยังไม่ทันที่กำนันจะก้าวขาขึ้นบันได ป้าสาลี่เมียคู่ทุกข์คู่ยาก ที่เหมือนจะรอคอยการกลับมาของแกอยู่แล้ว วิ่งหน้าตาตื่นมารับ แล้วเล่าเรื่องราวอันน่าสะพรึง พร้อมกับเสียงร้องของไอ้เปียกกับไอ้ดอน ที่แกได้ยิน ให้กำนันฟังปากคอสั่น กำนันจวบถึงกับหน้าถอดสี แล้วหันมามองหมอแขก เหมือนขอความช่วยเหลือ เมื่อรู้ว่าลูกน้องคนสนิท ที่เหลืออยู่แค่สองคน มาสิ้นชื่อไปซะแล้ว หมอผีแขก หลับตาอยู่เพียงครู่ ก็หันมามองหน้ากำนันแล้วเอ่ยขึ้น นี่มันวิญญาณที่กำนันกับพรรคพวก ไปรังแกเขาครั้งแล้วครั้งเล่า จนเขาสูญเสียทุกสิ่งอย่าง แม้แต่ชีวิตที่เขายกมือไหว้ร้องขอ กำนันยังไม่ปราณี สั่งให้ลูกน้องทุบตีเขาจนตาย กำนันรู้ไหม ว่าวิญญาณดวงนี้อาฆาตแรงนัก เขาไม่เอากำนันไว้แน่ เมื่อกำนันได้ยินสิ่งที่หมอแขกพูดออกมาเหมือนตาเห็น ทำให้กำนันจวบถึงกับเข่าอ่อน ทรุดนั่งกับพื้นอย่างหมดเรี่ยวแรง เอาเถอะ ข้ารับงานกำนันมาแล้ว ยังไงข้าก็จะช่วย ตอนนี้ก็ใกล้เช้าแล้ว คงทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ค่ำๆ เราค่อยมาทำพิธีกัน งั้นหมอแขกขึ้นไปพักผ่อนบนเรือนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวข้าจะให้แม่บ้านจัดสำรับกับข้าวมาให้ อ๋อ ไม่เป็นไร กับข้าวกับปลาน่ะไม่ต้องเอามา ข้าไม่กินแล้วข้าไม่หิว หมอแขกเอ่ยปฏิเสธเสียงแข็ง ซึ่งกำนันก็ไม่ได้เซ้าซี้ไถ่ถามถึงเหตุผล และแล้วเวลามืดค่ำก็คืบคลานเข้ามาอีกครั้ง หมอผีแขกพากำนันจวบลงจากเรือนมานั่งกลางวงสายสิญจน์ตรงลานกว้างข้างบ้านหลังใหญ่ที่วันนี้เงียบสงัดและดูอึมครึมจนน่ากลัวอย่างประหลาด คงเป็นเพราะหมอแขก สั่งให้ลูกเมียกำนันหลบซ่อนตัวอยู่ในห้อง แล้วปิดประตูหน้าต่างดับไฟจนมืดมิดนั่นเอง หมอแขกคิดว่าจะเอามันอยู่ไหม กำนันเอ่ยถามเสียงสั่น เอ็งไม่ไว้ใจข้าเหรอ โอ้ย หมอแขกพูดทุกอย่างถูกต้องเหมือนตาเห็น แล้วยังเดินออกมาเจอข้ากลางทางพอดีอีก ถึงหมอจะบอกว่าบังเอิญก็เถอะ แต่ข้ามั่นใจว่าหมอรู้ว่าข้าจะไปหา แล้วอย่างนี้ จะไม่ไว้ใจได้ยังไง เออ งั้นก็ดีแล้ว ว่าแต่ เอ็งพอสวดมนต์ได้บ้างไหมล่ะ เอาแค่นะโมก็ได้ อ๋อ ได้ ทำไมข้าต้องสวดมนต์ด้วยล่ะ เอา เอ็งจะได้ไม่ฟุ้งซ่านหวาดกลัวเกินเหตุไง หมอแขกเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบ พร้อมกับตัดบทสนทนา ด้วยการนั่งนิ่งแล้วหลับตาลง สายลมยามดึกสงัด พัดโชยมาปะทะร่างกำนันจวบ จนรู้สึกหนาวสะท้านเข้าไปถึงไขกระดูก กำนันจวบมองซ้ายมองขวาอย่างหวาดหวั่น ด้วยรู้สึกเหมือนนั่งอยู่คนเดียว เพราะหมอแขก นั่งนิ่งตัวตรงแข็งทื่อ อยู่อย่างนั้นมาเป็นชั่วโมงแล้ว ไม่มีแม้การขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว เปลี่ยนท่านั่ง หรือพูดคุยแม้แต่คำเดียว แต่ทว่าขณะที่กำนันจวบจะเอื้อมมือไปสะกิดหมอแขก หวังชวนพูดคุย เพราะเริ่มอดรนทนไม่ไหวกับความวังเวง แต่ทันใดนั้น เขาก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อมีเสียงเย็นเยือกดังแว่วอยู่ข้างหู มึงไม่รอดหรอก ไอ้กำนัน เตรียมตัวลงนรกได้เลย กำนันจวบ ถึงกับเส้นกระตุก กระเด้งพรวดขยับตัวเข้าไปหาหมอแขกด้วยความตกใจกลัว หมอแขก หมอแขก ผีนางคำปลิวมาแล้ว ฉันได้ยินเสียงมัน กำนันจวบพูดเสียงสั่น พร้อมกับเอื้อมมือไปจับดึงแขนหมอแขกเขย่าอย่างแรง โดยที่สายตายังคงมองไปรอบๆตัว ด้วยความหวาดระแวง เออ กูรู้แล้ว ไอ้กำนันโลภมาก เสียงตอบแข็งกระด้าง จนกำนันจวบต้องหันไปมองหมอแขกอย่างแปลกใจ แต่ทว่าสิ่งที่เขาเห็นผ่านความสลัวลาง ที่ห่างกันไม่ถึงศอก มันกลับกลายเป็นหัวเสือโคร่งขนาดใหญ่ ที่มีใบหน้าของทิดยุทธซ้อนทับสลับไปสลับมา และแววตาที่แดงฉาน แสดงถึงความโกรธเกรี้ยวและดุร้าย กำนันจวบไม่รอช้า ลุกพรวดกระโดดข้ามสายสิญจน์ที่ดูเหมือนไม่มีประโยชน์ หวังวิ่งหนีพญาเสือโคร่งที่ถูกวิญญาณทิดยุทธสิงสู่สั่งการ ขึ้นเรือนให้เร็วที่สุดเท่าที่แรงจะมี แต่ทว่าแกกลับวิ่งไปชนกับอะไรบางอย่าง จนกระเด้งกระดอนหงายหลังล้มตึงก้นกระแทกพื้น อย่างไม่เป็นท่า กำนันจวบเงยหน้าขึ้นมองสิ่งที่กีดขวางทาง อย่างดีใจ ด้วยคิดว่าคงเป็นลูกเมียที่ลงจากเรือนมา แต่ทว่ามันไม่ใช่ เพราะร่างดำทะมึนที่ยืนจังก้าค้ำหัวเขาอยู่ตอนนี้ มันคุ้นตาและจำได้เป็นอย่างดี นางคำปลิว เออ กูเอง ข้ากลัวแล้ว ข้าผิดไปแล้ว ยกโทษให้ข้าเถอะนะ อย่าทำร้ายข้าเลย เดี๋ยวข้าจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ รวมถึงที่ดินของเองสองคนด้วย ข้าจะยกให้วัด บุญกุศลทั้งหมด ก็จะได้เป็นของพวกเองไง กำนันพนมมือไหว้ปลกปลกรอบทิศทางเพื่อขอชีวิต มึงไม่ต้องร้องขอ ตอนที่มึงทำร้ายกูมึงไม่คิด ตอนนี้มันสายไปแล้ว ไปใช้เวรใช้กรรมซะเถอะ คนอย่างมึงอยู่ไปก็รังแต่จะสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น ผีนางคำปลิวเอ่ยยังเจ็บแค้น ใช่ มันถึงเวลาแล้ว มึงรู้ไหม ว่ากูต้องหนีเข้าป่า ตอนที่พวกมึงไล่ล่า จนกูถูกเสือกัดกิน เหลือเพียงวิญญาณอาฆาต ที่เข้าสิงสู่เสือโคร่ง แล้วรอเวลากลับมาแก้แค้นเอาคืน และวันนี้มันก็มาถึง แล้วที่กูไม่เอาชีวิตมึงระหว่างทาง ก็เพราะว่าไม่ต้องการให้เลือดชั่วๆของมึงไปเปื้อนผืนป่า ให้เป็นเสนียด สมิงทิดยุทธพูดจบ ก็ไม่รอช้า กระโดดเข้าขย่ำกัดสะบัด จนร่างกำนันจวบขาดกระจุยแหลกเละ จนไม่เหลือชิ้นดี และเมื่อวิญญาณกำนันโหด หลุดลอยลงนรก วิญญาณของสองสามีภรรยา ก็ต้องไปชดใช้กรรมเช่นกัน แต่อย่างน้อย สิ่งที่พวกเขาทำมันก็คุ้มค่าที่จะแลก เพราะตั้งแต่นี้ต่อไป ชาวบ้านจะได้อยู่อย่างสงบสุขสักที และนี่คือเรื่องทั้งหมดค่ะ